ละครชีวิตรัก แวมไพร์รอรัก มรกต หญิงสาวอายุ 18 ปี เกิดในครอบครัวนักการเมืองที่ร่ำรวย เธอมีพี่สาวชื่อเพชรราที่ไม่ค่อยจะกินเส้นกับน้องสาวคนนี้นัก เพราะนอกจากคนในครอบครัวแล้ว ทุกคนที่ได้รู้จักเธอต่างก็ลงความเห็นว่า มรกตเป็นคนประหลาด หญิงสาวชอบเก็บตัวไม่สุงสิงกับใคร และชอบคลุกอยู่กับหนังสือ ซึ่งหนังสือที่เธอชอบก็คือหนังสือเกี่ยวกับเรื่องลึกลับ แม่มด เวทมนต์ แวมไพร์ ผีดิบดูดเลือด และสารพัดเรื่องราวลึกลับที่พิสูจน์ไม่ได้ โอ๊ย คุณแม่ค่ะ เพชรเข้าไปในห้องของยายมรกตแล้ว เพชรขนลุก หยักใยเอ่ย กระเทียมเอ่ย แมงมุมเอ่ย เลือดปลอมเอ่ย ล่าสุดมีโลงศพในห้องอีกนะคะคุณแม่ เพชรว่าคุณแม่พายายมรกตไปหาหมอเถอะ ใจเย็นๆก่อนลูก มันอาจจะเป็นช่วงฮอร์โมนวัยรุ่นเปลี่ยนแปลงก็ได้ น้องถึงได้มีอาการแปลกๆ ต้องเปลี่ยนจนกลายเป็นคนบ้าแบบนี้เหรอคะ เพชรไม่เอาด้วยหรอกนะคะ อะไรก็ไม่รู้ หมกมุ่นเกี่ยวกับพ่อมดหมอผีแวมไพร์ ถามจริงๆเถอะค่ะคุณแม่ ตอนคุณแม่ท้องยายมรกต แน่ใจนะว่าคุณแม่ไม่ได้โดนผีดิบดูดเลือดมา ตาย ปากเสียยายเพชรนี่ จริงไหมคะ ดูสิยายมรกตทำเหมือนตัวเองเป็นแวมไพร์ก็ไม่ปาน คลุกอยู่แต่ในห้องตอนกลางวัน จะออกมาเจอโลกภายนอกก็ตอนกลางคืน อุ๊ย น่ากลัวที่สุด เฮ้ย แม่เองก็กลุ้มใจ แม่ว่า แม่จะส่งยายมรกตไปเรียนอเมริกาดีกว่า เผื่อสภาพแวดล้อมใหม่ๆจะกลับมาเป็นผู้เป็นคนเขาบ้าง ทับทิมบอกอย่างหวั่นใจ กลัวว่าลูกสาวจะเป็นบ้าไปซะก่อน ทางด้านมรกต หญิงสาวให้ความสนใจอย่างจริงจังกับการศึกษาเรื่องของแวมไพร์จนไม่คิดสนใจเรื่องการเรียน การแต่งเนื้อแต่งตัว คำพูดก็แปลกประหลาดขึ้นทุกวัน เมื่อคนในครอบครัวเห็นว่าจะปล่อยเอาไว้อย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว จึงส่งมรกตไปอยู่กับอัมพาผู้เป็นป้า การเรียนหนักๆที่อเมริกาและสภาพแวดล้อมใหม่ คงจะทำให้มรกตไม่มีเวลาหมกมุ่นกับเรื่องไร้สาระ ไปก็ดีค่ะ หนูก็เบื่อเมืองไทย โอ๊ย คนอื่นเขาก็เบื่อแกเหมือนกันนั่นแหละยายมรกต ไม่ใช่เฉพาะแกที่เบื่อหรอก แล้วคนที่หนูเบื่อที่สุดก็พี่เพชรนั่นแหละ ชอบหาเรื่อง เอะอะเอะอะ ก็ฟ้องคุณแม่ ก็แกมันตัวประหลาด ดูแต่งเนื้อแต่งตัวเข้าสิ เหมือนคนบ้า ถามจริงๆ แกติดยาหรือเปล่า หุบปากของพี่นะฉันไม่คิดทำอะไรไม่ดีแบบนั้น เอาละเอาละอย่ามาทะเลาะกันเลยแม่เบื่อ เอาเป็นว่ามรกตไปอยู่กับป้าอัมพาแล้วกันนะลูกการเรียนที่นั่นดีแม่หวังว่าลูกจะเรียนจบกลับมา หนูไม่รับปากหรอกค่ะคุณแม่แม่ก็รู้นี่คะว่าหนูไม่ชอบเรียน เฮ้ยแม่ละเหนื่อยใจกับแกจริงๆ ทับทิมถอนหายใจ แล้วในที่สุดมรกตก็ถูกส่งตัวไปเรียนต่ออเมริกา ป้าของเธอใจดีมากและไม่ค่อยก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวทำให้มรกตสบายใจที่จะอยู่กับป้ามากกว่าอยู่กับแม่และพี่สาว ที่อเมริกาหญิงสาวได้รู้จักกับมาคัสหนุ่มฝรั่งผมทองที่แอบชอบเธอตั้งแต่แรกเห็นเขาเข้ามาจีบเธอและเธอเองก็ให้ความสนิทสนมกับเขาอย่างรวดเร็วเพราะมาคัสมักมีเรื่องแปลกๆมาเล่าให้ฟัง มาคัสคะ เล่าเรื่องหมู่บ้านของคุณให้ฉันฟังอีกหน่อยสิ เรื่องบ้านผีสิงของผมน่ะเหรอจะอยากฟังไปทำไม ผมเองก็ยังไม่กล้าไปเลย ผมว่ามันน่าขนลุกซะมากกว่า ต่อให้เล่าไปคุณก็ไม่เชื่อหรอกนะเพราะเรื่องมันเหลือเชื่อเกินไป เชื่อสิฉันอยากไปบ้านเกิดของคุณพาฉันไปได้ไหมมาคัส หญิงสาวบอกเขาด้วยความรู้สึกตื่นเต้นแต่สำหรับมาคัสนั้นเขาไม่อยากกลับไปบ้านเกิดอีกภาพการตายของพ่อและแม่ยังติดตา ผมไม่ได้กลับไปบ้านเกิดผมมา10 ปีแล้ว และไม่คิดจะกลับไปอีก ทำไมล่ะคะมาคัส พ่อแม่ผมตายผมไม่อยากไป โธ่ฉันเสียใจด้วยจริงๆฉันอยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นคะ มาคัสถอนหายใจแต่ก็ยอมเล่าเพราะทนแรงคะยั้นคะยอไม่ไหว ลุงเคนแกเป็นเพื่อนบ้านของผมแกเป็นผู้ชายแก่ใจดีมีน้ำใจเป็นที่รักของคนในหมู่บ้านแต่แกชอบเข้าป่าหาของแปลกๆไปขาย แล้ววันหนึ่งแกก็หายไปหลายวันจนพวกเราคิดว่าแกตายไปแล้ว แต่แกก็กลับมา ตัวเปล่าไม่มีของป่ามาด้วยแต่ท่าทีของแกเปลี่ยนไปเอาแต่เก็บตัวเงียบไม่สุงสิงกับใครเลย อย่าบอกนะคะว่าลุงเคนกลายเป็น ผมก็ไม่รู้หรอกว่าแกกลายเป็นอะไรแต่แกขังตัวอยู่ในบ้านหลายวันแล้วแกก็ออกมา ผิวของแกซีดไม่มีชีวิตชีวา หลังจากนั้นคนในหมู่บ้านก็ตายทีละศพสองศพ สภาพศพเหมือนโดนดูดเลือดไปหมดที่คอก็มีรอยเหมือนถูกกัด ชาวบ้านหวาดกลัวกันมากคนที่ต้องสงสัยที่สุดก็คือลุงเคน
ทุกคนจึงรวมตัวกันจับตัวแกมาเพื่อสอบสวน ลุงเคนกลัวแดด กลัวกระเทียม ยิ่งทำให้พวกเรามั่นใจ
โธ่ แล้วยังไงต่อคะ ผู้นำหมู่บ้านจับแกนอนขึงพืชกลางลานแล้วตอกลิ่มไปตรงกลางหัวใจจนทะลุ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีใครในหมู่บ้านตายอีกเลย แล้วแม่ก็ส่งผมมาเรียนที่นี่แต่ไม่ถึง2 เดือนพ่อกับแม่ผมก็ตาย ตายเหมือนสภาพศพคนอื่นๆก็คือถูกดูดเลือดไปจนหมด มรกตทำหน้าตกใจ ยิ่งฟังก็ยิ่งอยากจะไปบ้านเกิดของมาคัสและจะพิสูจน์ให้ได้ว่าแวมไพร์มีจริงๆหรือเป็นแค่เรื่องเล่า แล้วมรกตก็มาพักอยู่ที่หมู่บ้านของมาคัส ทุกคนก็เหมือนคนปกติทั่วไป ไม่มีส่วนไหนที่บ่งบอกว่าพวกเขาแตกต่างจากคนทั่วไปเลย อยู่ได้ไหมมรกต ได้สิบ้านคุณน่าอยู่ออก พรุ่งนี้ผมจะพาคุณไปตั้งแคมป์นะกลัวไหม ไม่เลยไม่เลยฉันอยากไปจะตาย มรกตกระตือรือร้นและนับวันคอยที่จะได้ออกไปกางเต็นท์ในหมู่บ้านที่เขาล่ำลือกันว่า เป็นหมู่บ้านแวมไพร์ จบไปแล้วนะคะสำหรับแวมไพร์รอรักค่ะตามคำขอของน้องๆนะคะที่ขอเอาไว้หลายคนเลยว่าอยากดูเรื่องราวเกี่ยวกับแวมไพร์นะคะตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นเรื่องนะคะก็ยังไม่ได้สนุกเข้มข้นเท่าไหร่นะคะแต่ถ้าใครชอบแล้วรู้สึกว่าจะสนุกแล้วคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะอย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่กับตอนที่2จ้า